สวัสดีครับ พบกับวีรยุทธ์นะครับ วันนี้ จะไม่พาไปดูไก่ดูเป็ดนะครับ จะพามาดูการ ถนอมอาหารหรือเก็บอาหาร แล้วได้รสชาติใหม่ๆก็คือการทำไข่เค็มนะครับ ง่ายๆ ผมจะ คงไม่สอนเนาะ เป็นการแนะนำหรือการ เรียนรู้กันไปก็ได้นะครับว่า ผมทำยังไง ที่บ้านผมผมทำกินเองครับ ก็คือทำ ไม่ได้ทำขายนะ มีอะไรบ้างอุปกรณ์นะครับ ก็คือใครสนใจก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ผมเตรียมไข่เป็ดมา สิบห้าฟอง แล้วเกิดการ แตกนะครับ ก็เหลือ สิบสี่ ฟองเนาะ ส่วนอุปกรณ์ผมก็เตรียมมาแล้ว นี่ครับ อุปกรณ์ตวง ขวดเป๊ปซี่ เฮ้ย ขวดน้ำอัดลม เดี๋ยวว่าผมโฆษณา ยี่ห้ออะไรก็ได้ อ่า อันนี้แฟนต้า ผมตัด ยี่สิบ เซนเนี่ย เขียนไว้เลย ขนาด ตั้งแต่ฐาน ฐานขวด ขวดมาเนี่ย ตัด ขวดขึ้นมาก็ประมาณ ยี่สิบ เซน แล้วก็ตัด แล้วก็แบ่ง แบ่งเป็นสี่ สี่ส่วน สี่ส่วนชัดเจนนะครับ นี่ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ก็คือประมาณหนึ่ง หนึ่งลิตรนะครับ ยี่สิบ เซน แล้วก็แบ่ง ห้า เซน ปริมาณประมาณ หนึ่ง ลิตร แล้วก็ โหล อะไรก็ได้ พลาสติกแก้ว ที่ไม่ทำปฏิกิริยากับเกลือนะครับ อะไรก็ได้นะครับ เนี่ย ภาชนะใส่ เป็น ครับ อันนี้ซื้อมา ตลาด ก็เกลือ อ่ะ เกลือทั่วไป ครับ ถ้ามีเหล้าขาวด้วยก็ดีนะครับ เหล้าขาว ส่วน ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราตวง ตวงน้ำก่อน ถ้าเป็น สิบห้า ฟองนี่คือ จะตวงน้ำ หนึ่งลิตรครึ่ง ก็คือ อันนี้ เต็มนี่ แล้วก็ถึงขีดสอง ตวงน้ำ แล้วก็ไปต้มให้เดือดนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือจะเป็นหนึ่งส่วนต่อ ต่อ ตอนน้ำหนึ่งลิตร ก็คือผมได้ขีดไว้ละ หนึ่งส่วน สิบห้า ฟอง จะใช้น้ำหนึ่งลิตรครึ่ง ก็คือ เต็มนี่ แล้วก็ครึ่งหนึ่ง ของเนี่ย เกลือก็ผมก็จะใช้ หนึ่งครึ่ง ประมาณเนี้ย เนี่ย หนึ่งครึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ขีดหนึ่งครึ่ง ชัดเจนไหม นี่ครับ จะเป็นหนึ่งครึ่งตรงนี้ ครับตวงเกลือ ครับ เดี๋ยว งั้น เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผมขอตัด ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งแล้วกันโอเคครับ โอเคครับตอนคลิปสองนะครับ เกลือนะครับผมตวงมาแล้ว ไข่สิบห้าฟอง ใช้เกลือ หนึ่งส่วนครึ่ง อันนี้ผมเขียนเลขสองต่ำไปเลขสองมันต้องอยู่ขีดยาว อันนี้ผมตวงมาแล้ว ตวงมาได้ หนึ่งครึ่ง แล้วก็เทลงไปเลยใส่หม้อ ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำหนึ่งลิตร ครึ่ง ผมเอาน้ำนี้เลยนะครับ ยังไงก็ต้มสุกอยู่แล้ว ถ้าน้ำสะอาด ผมไม่มีปัญหา ครับ แล้วก็เราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ คนเขาด้วย เออ จะทำอะไรต่อเนี่ย คืออ๋ออธิบายก่อนแล้วกันครับ เหล้าขาวมีประโยชน์อะไรเนาะ คือเหล้าขาวเนี่ย สมมติเราต้มน้ำละ น้ำ ไม่ร้อนละใส่เหล้าขาวไปด้วยนิดนึงก็คือมันจะช่วยให้ไข่แดงเยิ้มนะครับ ก็คือบางคนเขาก็ชอบกินเยิ้มๆบางคนก็ชอบกินแข็งๆแต่ ถ้าคนทำขายอะ เขาจะกินแข็งๆเนาะเขาจะไปผัดกะเพราผัดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะผัดง่ายแต่ถ้าร้านกับกับข้าวร้านอาหารตามสั่งเนี่ยถ้าไข่เยิ้มเนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาเราไปผัดแล้วก็ ไข่มันจะไม่ นั่นแหละมันจะไม่สวยครับ แต่ถ้าเราทำกินเองอ่ะ ผมแนะนำให้ไข่เยิ้มๆจะดีกว่านะครับ ส่วน ได้ยินเขาบอกว่า ไข่ขาว เนี่ยไข่เป็ดมันจะมีสองสี มีสีเขียวไม่รู้ว่าเห็นชัดเจนหรือเปล่า เขียวกับขาว เขาบอกไข่เขียวอะสีเขียวเนี่ยไข่มันจะแดง จะแดงกว่าใบสีขาวนะครับที่ผมได้ยินมานะอันนี้ผม ไม่ได้สังเกตจริงๆครับ ต้องต้องลองดู เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีวันที่ สำเร็จ ก็อีกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน หรือไม่ก็ยี่สิบวันครับต้องชิมไปเรื่อยๆครับ ครับ โอเคงั้น คลิปนี้ผมคงจะขอตัดไปก่อนเพราะว่า รอน้ำเดือดแล้วก็น้ำ เย็นก่อนผมก็จะมาบรรจุใส่ เพราะว่า ไม่มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะเพราะว่า อยู่ที่การตวงนะครับการทำไข่เค็มเนี่ยอยู่ที่การตวงถ้าตวงรู้จักตวงก็โอเคเลย ทำได้เลยง่ายๆนะครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ น้ำที่ผมต้มไว้ก็ เย็นละ สักพักละ เกือบครึ่งชั่วโมง แล้วก็บรรจุไข่ใส่ลงนะครับ บรรจุไข่ใส่ก่อนเลย ปกติผมทำผมไม่ตวงนะครับ แต่ที่ทำวันนี้ตวงก็คือพรุ่งนี้ผมจะไป ให้ความรู้แก่ ชุมชนนะครับ ว่า เราจะถนอมอาหารไว้กินนานๆเนี่ยทำยังไง ปกติไข่ก็อยู่ได้ สองสาม สัปดาห์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราทำไข่เค็มมันก็ได้นานกว่านั้นอีก กินกับข้าวต้มกับอะไรก็ง่าย จัดเรียงเลยนะครับ จัดเรียง ให้มันโอเค ครับ สิบสี่ฟองในนี้นะครับกับน้ำลิตรครึ่ง เป็นยังไง ปกติผมจะตวงมาสิบห้า ฟองแต่ก็ไม่เป็นไรนิดเดียวนะ โอเคครับดู ประมาณนี้ แล้วก็น้ำ เกลือที่เย็นแล้ว นะครับ นะครับจะออกสีแบบเข้มๆนิดนึง ผมชิมดูแล้วครับ เค็ม นะ แล้วก็เทดูดูตะกอนด้วยนะครับตะกอนจะเหลือแล้วก็ ไม่เทลงไปไว้นะ จะสังเกตว่านะครับดูว่าไข่มันลอย ไข่มันลอยก็คือเรามีเทคนิค ไหนถ่ายดูโอเคครับ ไข่ลอยเนี่ย เรามีเทคนิคนะครับเอาถุง บรรจุน้ำ แล้วก็ใส่ลงไปกดแต่คือถุงที่บ้านตอนนี้มันมีถุงใบเล็กครับ น่าจะใบใหญ่กว่านี้ใส่แล้วก็กด เนี่ยเพื่อไม่ให้ไข่ลอย นะฮะอันนี้ก็ได้แต่ก็ไม่ไม่สนิทไง จะได้ส่วนหนึ่งแต่มีใบหนึ่งยังลอยอยู่เลย แต่ก็ช่วยได้ ผมน่าจะเตรียมไว้สองถุงน่าจะพอดี โอเคมันก็ช่วยช่วยได้ครับช่วยกดให้ แล้วก็ปิด ก็คือ เราจะมาดูว่าอีกสิบสี่วันเป็นยังไง ว่ามันจะเค็มหรือเปล่า ถ้าไม่เค็มแล้วก็ต่อ แต่ถ้ามันเค็มพอดีก็คือ ที่เราพอใจในความเค็ม แล้วก็ ออกมาต้มเลยครับ ต้มแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นเลย ว่า ส่วน คลิปนี้นะครับ การทำไข่เค็มผมก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ ว่า ไม่มีอะไรยุ่งยากไข่เค็มนะ เกลือก็ถูก ไข่เป็ดก็ ถาดหนึ่ง แผงหนึ่งเนี่ย สามสิบฟอง อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วแต่เบอร์ ส่วนของผมนี่ก็อยู่ประมาณ ซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ไข่ผมเลี้ยงเอง ครับ ที่บ้านมีเป็ดมีอะไรครับ ฟาร์มมีฟาร์ม นะครับ การเก็บ เก็บไข่ตอน ตอนที่เราดองไว้เนี่ย อย่าให้ อย่าให้โดนแสงนะครับ อยู่ในครัวธรรมดาแหละ ครัวแบบทั่วไปครับ แต่อย่าให้โดนแสง ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะถ่ายคลิปที่ผมหมักไว้ ไอ้ดองไว้ สิบสี่วัน ว่าจะเป็นยังไง สิบสี่ สิบห้า วันนะครับ จะจำไม่ได้วันนี้ วันนี้วันที่เจ็ดมีนา เจ็ดมีนา ห้าเก้า ครับ เดี๋ยวผมก็คงจะ บันทึก วิดีโอไว้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ